สวัสดีครับ อยู่กับผมคือเก่านะครับ คนอีสานบ้านเฮานะครับ บ้านเดียวกัน tv นะครับ วันนี้มาพ้อยายตำหุ่งนะครับ มาเบิ่งยายตำหุ่งกันพี่น้อง สิเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งกันสดๆไปเลยนะครับ มาเด้อพี่น้อง FC นะครับ ทุกท่านนะครับ มากินตำบักหุ่งนำคุณยายนะครับ พอแล้ว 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 อันนี้กำลังสับนะครับ นี่นะครับ ตำบักหุ่งแบบอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้อง บักหุ่งก็บ่ได้ซื้อนะครับ ไปสอยเอานะครับ นี่นะครับ ตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงนะครับ แบบอีสานบ้านๆ นะ หรือว่าอีสานบ้านเฮานะครับ บ่รู้ว่าใส่พริกจักหน่วยนะครับ อาจสิใส่อยู่ประมาณ 3 เม็ดนะครับ พริกประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคุณยายลาวบ่กินเผ็ดนะครับ แล้วเราจะมาเบิ่งบาดตำกันนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งยายซอยนะครับ คือสิพอแล้วล่ะพี่น้องนะครับ มาเบิ่งว่ายายตำกันนะครับ อันนี้กำลังตำพริกนะครับ บ่ได้ใส่พริก ว่าซั่นว่าลืม ว่าซั่นว่านะครับ ใส่อยู่ประมาณ 2 เม็ดนะครับ เพิ่นลืมว่าซั่นพี่น้องนะครับ เพิ่งใส่นะครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับ เอาตำเลยแล้วบัดนี้สิใส่บักเล่นนะครับ ใส่บักเล่นแล้วพี่น้อง มะเขือเทศนะครับ มานะครับพี่น้องเอฟซี มากินตำบักหุ่งนำยายนะครับ จักสิแซ่บบ่แซ่บนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ กำลังใส่บักนาวนะครับ เพียงเดียวก็พอนะครับ บักนาวไร้เม็ด บักนาวน้ำหลายๆ นะครับ ใส่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาตราหน่อไม้นะครับ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ ชูรสนะครับ อายิโนะโมะโต๊ะนะครับ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ว่าซั่นเพิ่นว่านะ อันนี้ยายลาวว่าสิตำยั่วๆ มาพี่น้องมากินนำกันนะครับ จักสิเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่แซ่บ มาซิมเบิ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซิมก่อนนะครับ
แดกมันก็หมดแล้วนะ
จางนะครับพี่น้อง ใส่ปลาแดกตื่มไปนะครับ ก็น้ำปลานะครับ เดี๋ยวผมเอาถ้วยให้ยายก่อน จานให้ยายใส่นะครับ เฮามากินนำกันนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ สีสันพี่น้อง ใส่จานนะครับ จานกับจานกระเบื้องเด้พี่น้อง เอ้ย จานสังกะสีบ่เนี่ย จานตั้งแต่สมัยโบราณเลยพี่น้องนะครับ แซ่บพี่น้อง ซิมครับ ขออนุญาตบาดคำนะครับ
เอาไว้
แซ่บพี่น้อง
เอามา อาหารการกินอยู่เทิง
อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ